การไปปฏิบัติการทำร้ายรถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ มีรายงานข่าวแจ้งว่าหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นค่ะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้รับรายงานเหตุการณ์จากหัวหน้าชุดควบคุมฝูงชนของตชด.ว่าเวลาประมาณ 5:50 นาทีภายหลังจากรถตำรวจคฝตชด.31 คือควบคุมฝูงชนตชด.31 เสร็จสิ้นภารกิจรักษาความปลอดภัยบริเวณศาลอาญารัชดาระหว่างกำลังพลกลับที่ตั้งบช.ตชด.เดินทางถึงบริเวณทางลอดแยกอุโมงค์รัชโยธินที่เกิดเหตุได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดและชนิดยิงใส่รถยนต์บัสของคฝตชด.31 ได้รับความเสียหาย 3 คันค่ะประกอบไปด้วยรถยนต์บัสได้รับความเสียหายบริเวณประตูด้านซ้ายทางขึ้นรถยนต์บัสอีกคันนึงได้รับความเสียหายบริเวณกระจกบานที่ 1 ด้านซ้ายและก็รถยนต์บัสอีกคันนึงได้รับความเสียหายบริเวณกระจกด้านซ้ายบานที่ 2 โดยกลุ่มบุคคลที่ชุมนุมอยู่บริเวณสน.พหลโยธินใช้อาวุธปืนยิงใส่ขบวนรถควบคุมฝูงชนที่วิ่งตามกันมากว่า 6 คันโดยกระสุนทะลุกระจกหลังเฉียดหน้าตำรวจที่นั่งอยู่ข้างหน้านิดเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพบว่ามีการขว้างปาก้อนหินและยิงน็อตใส่รถของตชด.ด้วยซึ่งเมื่อเวลาประมาณ 9 โมงของวันที่ 7 ตอนเช้าตชด.ก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ